สวัสดีทุกคนช่อง majiking Channel วันนี้เราเล่น map เดิม map เดิมเล่นทำไมเล่น map เดิมทำไม เราจะทำ challenge ห้ามตาย1วันใช้สมุด warp ได้แต่ห้ามตายนะฮะ ถ้าตายเมื่อไหร่คือเกมจบแล้วเราจะไม่เล่นเกมนี้อีกเลยทุย ถ้าเกิดว่าเราตายเมื่อไหร่ก็คือแบบก็คือคลิปจบเลยนะ วันนี้คือ challenge ห้ามตาย ถ้าเกิดต้องไปให้ถึงชัยชนะให้ได้ประมาณนั้นนะแล้วก็มีผู้คอยให้กำลังใจสนับสนุนใจดีอย่างช่องแซบแจ็คซีโร่และช่องแมวกาลเกตมาอยู่ประเทศไทย ซึ่งกาลเกตไม่ใช่ช่องแต่มันคือแมวของฉัน ผู้สนับสนุนใจดีอย่างช่องยอด454วงเล็บท่านอิงไม่ใช่ยอด454อย่างเดียวกับช่องกาลเกตมาอยู่ประเทศไทยซึ่งไม่ใช่ช่องแต่เป็นแมวของเราเอง ซึ่งมันเป็นช่องเกี่ยวกับแมว ก็คือช่องแมวของเราเอง สนับสนุนโดยชายเย็น นั่นไงบอกแล้วแบบเป็นคนไทย เราว่าเราจะทำอะไรนะเราจะทำเรื่องตอนเด็กใช่ไหมเจ้าแมว แมวเราจะทำเพลงหญิงสองร่างใช่ไหมเจ้าแมว ไม่ใช่นะมนุษย์ทำแบบนี้ไม่ได้ แมวมันบ้าไอ้นี่มันบ้า กระเกต หาย วันนี้เรายังไม่ตายเลยสักครั้งหนึ่งนะ อยากจะบอกว่าคุณยอด454กำลังจะคืนดีกับเราแล้ว มีคุณยอด454คือเราคืนดีกับเราแล้วโอ้โหกว่าจะคืนดีได้นะคือแบบนางเป็นคนที่คืนดียากจะคืนดีอะไรง่ายๆไม่มีทางอะประมาณนั้นอะ ก็คือก็ดีแล้วที่นางคืนดีกับเรา นางคืนดีด้วยหวังว่า นางหวังว่าเราจะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาบล็อกไม้ออกจากตัวนางให้ นางปิดสิทธิ์เราแล้วเราจะเอาบล็อกไม้ออกยังไงล่ะประเด็น พูดถึงคุณยอดกระทบสวัสดีคุณ454เราอะ ไม่ทำไมยอด454โทรมาแล้วก็กลับแบบนี้ คุณยอดทำไมทำแบบนี้ คุณยอด454อะไรอีกวะเนี่ย อะไรฮัลโหล เล่นกันเถอะโอ้เล่นแบบผจญภัยกันโอ้ขอโทษ ขอโทษคุณเพื่อนเรากำลังทำ challenge ห้ามตายอยู่ เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเสร็จแล้วคือเดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบผจญภัยหรือเราเล่นเลยก็ดีเดี๋ยวเขาเอาบล็อกออกให้ไหม เดี๋ยวเอาบล็อกออกให้โอเคโอเคไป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 เล่นกันเถอะเดี๋ยว2วันนี้เหงามากแบบ ไม่มีเพื่อนเล่นแบบไม่มีใครเล่นสนุกเท่าแกเองรู้ไหม รู้ไหมเสียใจแค่ไหนเนี่ยโอ้ เห็นไหม เล่นคนเดียวเขาไม่สนุกอะนะงั้นก็เราไปเล่น map ผจญภัยกันเถอะคนดูทุกคนที่กำลังดูมาถึงตอนนี้เราจะไปเล่น map ผจญภัยของคุณยอด454แล้วนะ โอเคไปได้กันเลย เว้เมื่อกี้ได้ยินนั่นไหม ได้ยินเสียงของความไว้วางใจหรือยัง เสียงของความไว้วางใจของคุณยอด454ตอนนี้คุณยอด454ขึ้นหนีกับเราเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ไปแล้วไปเล่นกัน อิวรอยอด454ออนไลน์แป๊บนึงนะครับ เราเข้ามาแล้ว เราเข้ามา map แล้ว เปิดสิทธิ์ฉัน เอามาแล้วไม่ได้เอาที่ขุดมาอีก What the hell เออเราแป๊บนึงนะฮะ เออขอทุบบล็อกไม้ตรงนี้ก่อน โอเคว่าแต่คุณยอดคุณอยู่ตรงนี้นั่นเองเฮ้อแต่เอาบล็อกไม้ฉันคืนมา อ่ะ เอ๊ยยังติดอยู่ในเขาวงกตหรือเปล่า เองติดอยู่ในเขาวงกตอยู่หรือเปล่า ยังติดอยู่ในวังวนของบล็อกไม้หรือเปล่า เฮ้ยเองมาลงเหมืองด้วยกันเถอะ แล้วก็เอาคบไฟมาเยอะๆ เอา torch มาด้วย torch อะ ขออัดคลิปใหม่แล้วกันนะ